ลิเลียบอกอยากโดน Yena ดัก ฮะ อ้าวเหรอจ๊ะ ลิเลียอยากโดนอยากโดนดักบาสวินจัดให้มาดิครับอยากโดนดักเหรอ triple kill โอ้โหดูสวย มาดิครับ จัดให้ตามคำขอนะครับมีคนดูหลายๆคนขอ Yena กันเข้ามาค่อนข้างเยอะ เกมนี้ผมกดกับคนดูใน stream นะครับดูจาก draft ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว เจอแรด offlane นะครับ ไม่ได้เจอกันบ่อยๆไอตัวเนี้ยถ้ามันไม่ใช่ main จริงๆเนี่ยมันไม่กล้าหยิบมาแน่เขาอาจจะเป็นมวยเม็ดส้มก็ได้นะครับผมคนนี้แต่ผมไม่เคยหวั่นอยู่แล้วไงใครก็ได้ อ้ำเอาว่าเราไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใหม่ Golden Termgame สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน ห้า นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ แอด Golden Termgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับใครยังไม่กดแชร์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามใครกดขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้านกดปุ๊บได้เมียปั๊บนี่ นี่แหละเหตุผลที่ต้องกดนะครับผมกดปุ๊บเมียมาปั๊บอะเอาเด เกมนี้ แน่นอนครับผมเจอมวย แรดมวยไทย เฮ้ยเจอมวยรองเท้ากันซีซีนะครับหรือว่ารองเท้ากันเวท และยิ่งเป็นมวย skin เนี่ยถ้ามันไม่ใช่แบบระดับเม็ดส้มเนี่ย มันน่าจะไม่กล้าเล่น เว้ยดูจาก skin นี่ดู step เขาได้ อันนี้เพื่อเป็นการลองเชิงนะครับ อุ้ยอุ้ยมันต่อยแม่นจังวะ อุ้ยทีมเราโดนไปสองตัวนะครับผมไม่ไหวไม่ฝืนนะครับ โอ้ยบัฟโดนเวทว่ะ ตี้นี้มาว่ะเราเจอตี้งานอีกป่าวะเฮ้ย มาดิ วัดเชิงกันหน่อยดิเฮ้ย กูแตกแน่เลยว่ะ มาดิ ว้าวกูตกใจเฮีย อ้าวรอบนี้กูตายจริงไงเหี้ย โหปิงแดงเถือกเลยว่ะ คือผมต้องรีบขึ้นทอยอ่ะ เดี๋ยวรอได้ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน spear นะครับ ค่อยขึ้นทอย เฮ้ย อืมเวทป่าเราเหรอ เวทป่าเราเหรอเพื่อน เรียบร้อย มาเด หูยไม่ไหวว่ะ
And clear, like the glory of the bright moon.
ลาดคมคมลาดคมคม โดนไปดี โอ้ลิเลียมันจะตายแล้วว่ะนิดเดียว ไม่กลับตายนะจ๊ะ เฮ้ย สวยเพื่อน
Glow of the blazing sun.
ดึงลมคมกิบ
Bright and clear, like the glory of the bright
คือเมื่อกี้ถ้าผมไม่ได้แก๊กผมน่าจะไม่ได้คิวอะ เอาใจไปเลยเพื่อน แต่ว่าคนดูที่เล่นตอนนี้คือตึงทุกคนนะครับ
Day and night rotate.
ไม่อยากจะโม้ ลูกแคนผมนี่มีแต่สุดๆนะครับ ระดับเม็ดทรงเม็ดส้มอ่ะอืมแต่ละคนอ่ะ ดีกีไม่ธรรมดา เฮ้ย มันโดนผมได้ไงวะ มันเห็นผมเปล่าวะ เมื่อกี้ แปลกๆนะ มันส่องตีมเราเปล่าวะ แต่ก็ถ้าจะต่อยโดนปูนะครับ มันก็เลยโดนเรา อาจจะไม่ใช่สองก็ได้นะครับ น่าจะต่อยปูอ่ะ ไม่ไหวกับเอเลนดอร์นะ ตอนนี้ มวยคนเดียวพอไหว สองตัวพอเลยว่ะ แต่จะเคลียร์ได้ก่อนนะครับ หมัดเดียวครึ่งหลอด มันเวอร์ไปเปล่าวะ ซอยค่อยแน่ ซอยค่อยแน่ ข้างบนเพื่อน ปิดทางมันดิ มาดิ โอ้โหเตะไม่ถึง ถ้าผมมี flicker นะเมื่อกี้ แล้วเป็น Yena skin นี้ด้วยไง โคตรเท่อะ ถ้าฝั่งตรงข้ามเห็น Yena skin นี้ต้องวิ่งหนี โชคดีนะที่มันไม่เดินเข้าพุ่มอ่ะ เฮ้ย โหข้างล่างโดนว่ะ มาดิ อยากเกิดก็เปิดมาเลยมวย โอ้ยแต่มวยมันไปกลางว่ะ รวยแล้วไม่มีใครกันกลางด้วย ต้องว้ามารับก่อนนะครับ ไม่งั้นกลางแตก ตุ้ม เอเลนดอร์มันซอยป้อมรัวๆเลยว่ะ ไม่ไหวกับเอเลนดอร์นะครับตอนนี้ คือถ้าถ้าเจอเอเลนดอร์เนี่ยเราต้องดักดักมันอะดักแล้วเปิดให้ใบให้มันไม่ได้ skill อะ ฆ่าได้แต่ว่าถ้าเข้าตรงๆอะไงมันก็หลบได้เว้ย เป็นตัวที่ต้องเน้นเชิงนะครับถ้าผมเข้าถึงตัวมันยังไงก็ตาย ต้องลองดีๆนะครับแบบบางทีเราจะเดินเข้าพุ่มอย่างเงี้ยก็ต้องดูฝั่งตรงข้ามด้วยว่าไอ้มวยอ่ะมันอยู่ในมันโผล่ในแมปหรือเปล่าบางทีมันดักตรง L ซ้าย L ขวาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอ่อประเมินสถานการณ์ด้วยนะครับให้เวลาเราเดินเข้าพุ่มอะไรเงี้ย ไม่งั้นเราโดนดักฆ่าง่ายมากนะครับ มันอยู่ข้างบนว่ะอาจจะเออเออเออ สวยละ เดินมาเจอซองติง โอ้ กับสไลด์คือเมื่อกี้ผมกะจะแบบสไลด์ทีหนึ่งแล้วก็กลับมา แต่โดนมวยเขาไถออกมาก่อนนะครับเมื่อกี้ต้องได้ทอยว่ะ ตอนนี้ทีมเราตายยกตี สวยแล้วว่ะ ไปโดนกันได้ไงวะ ห้าหนึ่งอ่ะตอนนี้ห้าหนึ่ง ต้องยอมปล่อยว่ะ สักตัวดิเพื่อน แก๊กคมๆสักตัว โอ้ยนิดเดียวเฮ้ย <laughs> แล้วมันดูดใครวะ เดินไปเดินมาเลือดกูหายไปครึ่งหลอด แก๊กพี่ขอสักตัวนี้ใครก็ได้ที่มันไม่ใช่แท้งอ่ะโอ้โหแล้วโจกูไปโดนได้ไงวะสวยแล้วว่ะ ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่นครับ ไม่ไหวไม่ฝืนนะครับไม่ไหวไม่ฝืนนะ เกมเหมือนจะทรงๆนะครับเมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้ป้อมฝั่งเรามันหายหมดแล้วไงฝั่งตรงข้ามมันเริ่มเล่นง่าย สักตัวใครก็ได้ที่มันไม่ใช่ทาร่า มึงดึงมาเลยเพื่อน พี่ขอแค่นี้เลยเฮ้ยหูยเกือบซวยว่ะ ใจเย็นก่อนลูก เอาชัวร์ดึงเอาชัวร์อย่าดึงว่าวบ่อยเดี๋ยวมันหาว่าเราว่าว ช้าๆแต่โดนอ่ะอืม ดึงน้อยแต่โดนนะอะไรเงี้ยครับ ไม่ต้องหลายทีสวย อ้ำ เริ่มเข้าสู่แล้วดึงลมคมกิบ ไหนดิ ดึงเข้ามาในป้อมอ่ะ โอ้ยอินเดนดอร์มันห้าวจัดอ่ะมาเดี๋ยว อืม โอ้ยทำไมตีมันไม่เข้าเลยวะอุ้ยดูสวย กูจะเตะข้ามขื่อได้ไงวะ เอาสุดดิ หูยดูเอเลนดอร์ดิมันโคตรท้าทายอ่ะสักหน่อยดิ แต่ผมเล่นสุดให้เลย มาดิ เอาสุดหยุดบ่อ หยุดบ่อจริง เฮ้ย โหเพื่อนหายหมด เออ เอาให้หมดนะ ห้ามพลาด สวยพี่สวย โหย ผมอุตส่าห์จะเล่นสุดไง เมื่อกี้ แต่ว่า damage มันไม่ถึงนะครับ โดนยิงฟรีรัวๆ
Dance in front
ลิเลียบอกจากโดนยีหน้าดัก ฮะ ว่ามันแปลกๆนะ
Like the glory
เราเจอตี้ตีมเมอร์เปล่าวะ ตีดักบนนี่ บอกผมอยู่เมื่อกี้
The glow of the blazing sun.
ตีนี้มันแปลกๆนะ ได้ เดี๋ยวผมจัดให้เลย จัดให้ตามคำขอ โอ้โห
Like the glow of the blazing sun.
ตักตัว ตักตัว เฮ้ย
Bright and clear.
โอ้โห เริ่มมั่วซั่วแล้วว่ะฝั่งเราอ่ะ ใจเย็นก่อนดิ ลิเลียไม่มีฟิกนะเข้าได้ อ๋อ มันมาด้วยกันเปล่าวะ
Like the glow of the blazing sun.
อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมฮะ
Clear. Like the glory of the
สามสี่วิโอเค ขอบคุณที่บอกเพื่อน มวยเพื่อนเลิฟ
of the blazing sun. Bright and clear.
มันปลุกไฟในตัวผมแล้วไง ถ้ายิ่งเราเจอตี้ดักเนี่ยไม่ควรแพ้
See the battlefields
แต่ผมเข้าสุดให้เลย เข้าสุดหยุดบ่อ
Turn to dust and soil.
สักตัว ไม่ต้องรีบก็ได้ลูก ขอแบบช้าๆแต่ชัวร์เจ๋งครับ ตั้งสติเลย เฮ้ย ห้าวเหรอจ๊ะ ลีเลียอยากโดน อยากโดนดักบาสวินจัดให้ มาดิครับ อยากโดนดักเหรอ triple kill งง งง สวย เล่นดีๆก็ดีอยู่แล้ว มันไม่น่าพิมพ์หรอกครับ นี่ไง ถ้ามันจะแพ้ทีมผมเนี่ย เพราะว่ามันพิมพ์เนี่ยแหละครับ โอ้โห มันปลุกไฟในตัวผมไง เดี๋ยวมันเจอผมแน่
Like the glory of the bright
เคลียร์ไว้ก่อนดีกว่า แบบเน้นใส่สุดไง มาดิ ใส่สุดหยุดบอดดิ โอ้โห มันแรงจังวะ ต้องหมดนะ ต้องเอาให้หมดนะ สวย โอ้โห และดึงลาดมันโคตรแม่น ถือว่าดี
Bright and clear, like the glory of the bright
เริ่มมั่วนะ เอเลนอร์เริ่มมั่วนะตอนนี้ สมองน่าจะรวนแล้ว แต่ว่ามันโคตรรวยเลยวะ เริ่มเข้าทางทีมเราแล้วนะครับตอนนี้ ฝั่งเขาเริ่มมาพลาดทีละตัว เฮ้ย แก๊ก ใจเย็นลูก ไปรับเพื่อนก่อนดิ
The bright moon.
โอ้โหดูสวย มาดิครับ อยากโดนดักผมจัดให้เลยหูยแก๊กเอาเรื่องว่ะ ช้าๆแต่ชัวร์พี่บอกแล้วอืมมาดิมาดีครับหูยไม่น่าล้านว่ะ แล้วมวยไปดันกลางแต่โทษทีทีมเรามี Dark Slayer
The bright moon, clear and bright, like the
บนจบดีรออะไรอะ
blazing sun.
แต่ข้างล่างว่าไงเซฟิล่า ผมดูอยู่ผมดูอยู่ครับโอ้โหเซฟิล่าฆ่ามวยว่ะ ให้มันไปให้มันไป อืมด่าฟาดหัวมาดิ เล่นดีๆก็ดีอยู่แล้วไม่น่าพิมพ์มาปลุกไฟให้ผมไง อืมก็เสียใจด้วยนะครับ สิบคิว เกมนี้ก็ เอ็ม วี พี ก็น่าจะเป็นใครไม่ไปไม่ได้ครับนอกจาก ผมหรือเปล่า เดี๋ยวนี้คะแนนมันมันบั๊กว่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันแบบบางทีสกอร์ดี รับ เยอะ ก็ไม่ได้อันดับหนึ่งก็มีว่ามันบั๊กเป็นตัวละครน่ะ อันนี้เรื่องจริงนะเว้ยน่าจะบั๊กมันน่าจะบั๊กคะแนนอยู่นะครับตอนนี้เป็นบางตัวฮีโร่นะ แบบเล่นต่อให้สกอร์ดียังไงคะแนนก็ไม่ขึ้นอ่ะ อืม เกือบซวยนะครับยังดีที่ทีมเรายังกลับมาได้นะครับ ช่วงท้ายๆเนี่ยแก๊กเขาทำให้หลายจังหวะนะแบบดูดสามตัวอะไรอย่างเงี้ยครับต้องต้องชื่นชมแก๊กด้วยนะครับผมในเกมนี้เกือบหลับแต่ยังกลับมาได้ที่ดึงว่าวนี่แสดงว่าเป็นการดึงขู่ เนี่ย หูยมวยระดับประเทศนะ ดีกรีเขาไม่ธรรมดานะครับคนนี้แต่ว่าเจอบาสวินไง หูยเฮ้ยมันเอาไอดีนี้มาดึงเหรอวะหูย rank Diamond แต่ว่า win rate เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขา rank ไก่มามาไอ้นี่เหรอวะมาดึง แต่ว่าเจอตี้ผมก็ยากหน่อยอะครับแต่เขาเกือบชนะนะถ้าเขาไม่พิมพ์เนี่ย <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้ามีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าอยากดูตัวอะไรคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมบ๊ายบาย